ทั้งนี้ได้ตระหนักถึงผลกระทบจากสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆที่เกิดขึ้น จึงต้องการแก้ไขปัญหาให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมชุมชน ที่เป็นเศรษฐกิจฐานรากที่สำคัญของประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งจากฐานราก ดังนั้น จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะอาชีพพื้นฐานด้านการผลิต ภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพ เพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อม โดยต้องการเพิ่มทักษะการประกอบธุรกิจให้กับชุมชน รวมทั้งการเสริมสร้างทักษะวิชาชีพ ให้ชุมชนได้มีโอกาสนำความรู้กลายเป็นวิชาชีพที่มีคุณค่า เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถจะช่วยยกระดับ
นี่ทำซอสหม่าล่า
ดีแล้วใกล้ๆจะได้รู้ ความรู้จะได้แน่นเปรี้ย กินเลย กินเถอะพี่กินก่อนเอา
ครบไหมฮะครบไหมครับขยับมาใกล้ๆกันครับ
กินก่อน
ฝั่งนี้พี่เดียมานี่มานี่มาใกล้ๆกันเดี๋ยวมาเลยครับพี่ข้างหลังมา มาชิดกันเลย ชิดกันหน่อยไม่ได้ยินนะฮะ
อ่ะถือนะกินแล้วก็ถือ
ขยับมาเลยครับขยับมาเลยจ้ะ ไม่ใกล้ได้ไม่กัดจ้ะ
หัวแย่เที่ยวเลย
ครับครับ ระวังเตาอย่างเดียว
ไปไม่ได้ไงข้างหน้าเขาไม่ให้อยู่แล้วจะไปได้
ขยับมาได้นะฮะขยับมาใกล้ๆได้ โอเคครับเอาพี่
ใจละ
พี่เดียวยืนเหรอฮะ ยืนจะได้ไม่150นะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อนายมานิตบัวเนียนนะครับชื่อเล่นชื่อนิดนะครับวันนี้มาเป็นวิทยากรในการทำซอสหม่าล่านะครับผมเนาะแล้วผมแจกเอกสารคนละชุดนะครับ ได้หนึ่งชุดแล้วส่งต่อไปข้างหลังนะครับผม ได้หนึ่ง
เยอะแยะเลยนะ คนละชุดอะเขาเรียก ไปยังเนี่ย เออมึงออกมาจากบ้านยัง ฮัลโหล ได้ยินออกมาจากบ้านหรือยัง
ได้แล้วเปิดหน้า 3จ้ะ
เออ บอกแล้ว มันเป็นน้ำจิ้ม
แล้วมันเป็นต้นหรือมันเป็นอะไรนั่น
นะฮะ คนละเม็ดทุกคนนะครับขอคนละเม็ดจะได้รู้ว่าหมาล่าเป็นยังไง นี่นะครับพริกหมาล่าที่เราจะเรียนนำเข้าจากประเทศจีน
มันเป็น
บ้านเราปลูกไม่ได้นะครับนำเข้ามีอยู่2สีในท้องตลาดทั่วไปจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ที่เราเอามาเนี่ยเป็นสีดำตัวแพงนะครับโลละ
เผ็ดเผ็ด
1,000 บาท นะแต่เนี้ย50 กรัม50 บาทซื้อได้ที่แมคโคร หรือทางออนไลน์ Shopee หรือ Lazada ให้ชิมคนละเม็ดอยากจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นยังไง นะ เนาะ
เป็นเอา
แล้วคนที่บ้านไปทำเป็นไงฮะทำเอง ทำเองเนาะนะครับผม นะ ต่อไปดูนะครับพอได้อุปกรณ์กี่อย่างแล้วได้เครื่องปรุงกี่อย่างแล้วฮะ
สอง
สองอย่างแล้วเราก็ตั้งน้ำนะครับมันไม่รู้ว่าใส่หรือไม่ใส่นะครับนะฮะให้หยาบๆหน่อยเนาะ ต่อไปใส่อะไรต่อครับข้อ5ข้อ 5เท่าไหร่จ๊ะ
น้ำมันงา
18ช้อนโต๊ะ
8ช้อนโต๊ะต่อไป
น้ำมันพืช
ครับ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยจ้ะพี่
1 กิโล 3 ขีดครึ่ง
7 7 7 7 7จ้ะ น้ำมันพืชใส่ไปแล้วใส่หม้อไปแล้วจ้ะ ข้อ7เป็นไรครับผม
หมดไฟแล้ว ไม่มีไฟเลย
น้ำเสร็จแล้วใส่อะไรครับ
น้ำตาลทราย
ทราย พอน้ำตาลทรายละลายแล้วนะครับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะครับที่สำคัญคือห้ามลืมใส่แค่นั้นเองเนาะ ใส่อะไรก่อนหลังก็ได้เอาช่วยกันครับไปช่วยกันเลย ทางนี้ ถือคนหนึ่งหยิบใส่คนหนึ่งช่วยกันหลายคนเลยครับผมเชิญเลยจ้ะ ใส่ได้เลยใส่ได้เลยพอละลายแล้วใส่ได้เลยนะ
ขยับใจ
อันนี้คือน้ำมันหอยเนาะ
น้ำมันหอย
เทเลยครับเทเลยตวงไว้ให้แล้ว จ้ะ
งั้นมาจัดการ
เนาะ ช่วยกันเลยฮะ
ลงมา
อันนี้น้ำมันพืชนะ
น้ำมันพืช
อาทีละอัน
น้ำมันพืช
อันนี้ ผงปรุงรสรสดีหรือฟ้าไทย
ผงปรุงรส
อันนี้อะไร
น้ำมันงา
ใส่ทีละอย่างจะได้รู้เป็นอะไร
นั่น น้ำมันงาแล้วก็ใบยี่หร่า
เม็ดยี่หร่า
เม็ดยี่หร่า อันนี้ซอสปรุงรส
นี่ซอสปรุงรส
อันนี้ผงปาปริก้า
ผงปาปริก้า
ผงปาปริก้า
อันนี้พริกป่น
ป่น
อันนี้ผงมาล่า อันนี้ผงมาล่า
ผงหม่าล่า
เสร็จแล้วไหลว่าไวจังเลย
กินแล้วจะไปหอนอยู่
ยัง
ก็ไปไหนเสร็จ
ไวจังเลยอ่ะ โอ้ทำไม่เก่งจังเลย
ยางแป้งข้าวโพด
แป้ง ยังอ่ะ
แค่แตะนิดๆเอง
3 เม็ดเลยนะ บ้าไปแล้ว
ยังติดลิ้นอยู่เลย
แต่
อันนี้ติดหลังทัพพี อัดไปเยอะไอ้เพื่อนเดี๋ยวไป แพ้เขา
ไม่เป็นไร
อัดไว้เลยไง
เอากระช้อนไหมแล้ว
ไปขยำข้าว
หมูก็ได้ไก่ก็ได้
อาจารย์บอกเราจะเอาไปกินกันอะไรเขาให้ขยำข้าวกินนี่
กินกับหมูก็ไก่
หอมไหมหอมไหม
หอม
ไหมครับ อันนี้ใส่หมดแล้วเนาะ
จ้า
อันนี้เขาเรียกอะไรจ๊ะ
ซอสมาล่า
ยังไม่ใช่ซอสสิ
น้ำ
ซุปมาล่า
ซุป
อันนี้เขาเรียกซุป
ใส่แป้งข้าวโพดจะเป็นไอ้ซอสหม่าล่า
ถูกต้อง อันนี้ซุปหม่าล่าครับ ชาบูหม่าล่าเขาขายกันหม้อเป็นพันนะฮะ เนี่ยคือเนี่ยเข้มข้นไหม หอมไหมหอมไหม
หอมค่ะ
เนาะพอเดือดนะครับ ก่อนที่ใส่แป้งข้าวโพดเนี่ย ชิมรสชาติตามชอบใจนะครับ ชิมรสชาติตามชอบใจก่อน ชอบหวานใส่หวาน ชอบเค็มใส่เค็มขาดอะไรก็เติม ถ้าขาดความอร่อยก็เททิ้งไปเลย นะพอเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่อะไรต่อนะครับ
แป้งข้าวโพด
ใส่แป้งข้าวโพดแล้วเป็นอะไรละ
ซอสหม่าล่า
เนี่ยซอสซุปหม่าล่านะครับซุปหม่าล่า
แต่เย็นนี้มีซอสแล้วเดี๋ยวไปหา
จะไปทำขายทำเลยนะ ไม่มีใครซื้อเขาได้มาทำ
สวยส่งเนี่ย ยากตวงนะ
ใส่แป้งข้าวโพด
อะไรนะ ไม่ได้กินหม่าล่ามัน เออกินน้ำจิ้มไปนี้
ใส่เยอะเหมือนกันเนี่ยเนาะ ยายแก้ว
เดี๋ยว เนี่ยไปซื้อขนมจีนมาโลนึงแกกินขนมจีน
กลับบ้าน
เออ แป้น แป้น กำลังจับบอกเขาบอกไปซื้อขนมจีนมากินขนมจีน
เอาสักหน่อยไหมล่ะน่ะ จุ่มไหม ไม่ใช่จุ่มไหม
ลง
จะได้รู้รสชาติหนึ่งไหม
เอาเด้อพี่ออน เอาลูกชิ้นจุ่ม
จิ้มได้
ตักใส่
กินไม่ได้เนี่ย เขาจะกินไม่ได้นะ
จิ้มได้
เททิ้งไป
หมดแล้วเนี่ยครบหมดแล้วเนี่ย
หน่อยเดียว
แน่ลอย
เราไปทำอะไรได้เย็นเนี่ย
เดือดแล้วจ้า
แล้วเขาไปกินก็ไหล
ไปกินกับไอ้นี่ไงหมูไก่ที่เขาปิ้งไง
หมูปิ้ง เห็ดปิ้ง อะไร ลูกชิ้นปิ้ง
แค่หมูก็ได้หมูนั่นไปกินกับลูกชิ้นนั่นแหละ
ดีไหม
อย่างนี้ก็
ดีไหม
มา
หอมดีอะ
จิ้มมาล่ามาล่า
อะไรอร่อยหมดเลยเจ๊
เสร็จยัง
อร่อยไง
เสร็จแล้ว
เผ็ดไหมนะเผ็ดไหม
นะครับ
อร่อยอร่อยเผ็ดไหม
ฝั่งนู้นสองต้นโน้นเลยจ้ะ
เดือดแล้วจ้า เสร็จแล้วซอส
อยาก
กรอกนะคะ มีให้กรอกผลิตภัณฑ์อยู่ด้านนู้นนะคะเชิญกรอกได้จ้า
เราจะได้กลับไปคนละขวดนะ แต่ยังไม่ได้ได้ตอนหลัง ตอนหลังแจกทุกคนจ้ะ เดี๋ยวให้ไปกรอกคนละขวดก่อนนะ
คนละขวด เขาให้กรอกตอนนี้เขาให้กรอก